นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พาชมคุณสามีฝรั่งเบลเยียมนะคะ เก่งมากค่ะ ช่วยคุณภรรยาซีลข้าวสารค่ะ มานะโม bonjour โอ้ไม่ได้กำลังเพ่ง กับการซีล สวัสดีครับ
ครับ
ทำอะไรอยู่คะ What are you doing?
ผมช่วยเหลือคุณภรรยาครับ
ช่วยเหลือคุณภรรยาซีลใช่ไหมคะ ซีลข้าว
กินข้าว
ข้าวสารจากบ้านสวนของเราใช่ไหมคะ นี่ของเราก็มีข้าวสารนะคะนี่ค่ะ เราจำหน่ายข้าวสารไรซ์เบอร์รี่ แล้วก็ข้าวหอมมะลิ นี่ค่ะ อันนี้คือข้าวของเราเองนะคะนี่ จากสวนของเราเลยนี่ค่ะ ขอให้ชมใกล้ๆแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ผสมข้าวหอมมะลิค่ะ นี่ค่ะ ฝีมือคุณสามีล้วนๆนี่เก่งมากค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือเราผสมเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ของเราปลอดสารเคมีค่ะ เป็นออร์แกนิกล้วนๆ เราปลูกเองไม่มีสารเคมีนะคะ แล้วก็ช่วยรับซื้อข้าวหอมมะลิขาวจากชาวบ้านในหมู่บ้านของเรามาจำหน่ายที่นี่ เขาเรียกว่าเพื่อสุขภาพ สโลแกนของเราก็คือสดจากทุ่งแล้วก็มุ่งสู่คนที่เรารัก ไม่มีสารกันมอด ไม่มีสารฟอกขาวนะคะ ไม่มีสารเคลือบเงาของเรา 100%ค่ะ แน่นอนค่ะ แล้วก็มาจำหน่ายที่บ้านของเราค่ะ ของเราสดจากทุ่งค่ะ มุ่งสู่คนที่เรารัก ใช่ไหมคะ คุณโมนาโม bye bye ค่ะ bye bye
ไปจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บค่ะ โอเค ขอบคุณนะคะ ท่านใดสนใจสั่งซื้อได้นะคะของเราสดๆค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มีฝรั่งหลากหลายความสามารถ ดูสิคะ คุณโมนามูทำอะไรคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทำอะไรคะ
I repair you see
อ๋อ
In Thai I don't know.
อ๋อ ผมซ่อมพัดลมอยู่
ผมส้ม
ซ่อม yes ซ่อมพัดลม
ส้มปัดลม
อยู่ครับ ซ่อมพัดลม
อยู่ครับ
อะไรอยู่ครับ เก่งจริงๆ 2 วันที่แล้วก็ช่วยกันแพ็คข้าวสารนี่ไงคะข้าวสารเราแพ็คเสร็จแล้วเรียบร้อยนี่ค่ะ ข้าวหอมมะลิไรซ์เบอร์รี่ค่ะ ผสมไรซ์เบอร์รี่ค่ะ อันนี้ข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะนี่ค่ะนี่เรียบร้อยแล้วค่ะ เราจำหน่ายข้าวหอมด้วยนะคะ ของสุรินทร์แท้ๆจากบ้านเกิดเราค่ะ นี่ค่ะนี่ ท่านใดสนใจติดต่อได้นะคะปลอดสารเคมีค่ะของเรา รับรองได้ ของดีสดจากทุ่งมุ่งสู่คนที่เรารักและ ปรารถนาดีต่อกันเพื่อสุขภาพค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ